แม่เกตุโพสต์ซึ้งถึงลูกสาวเจนนี่ เตรียมตัวนับถอยหลังเป็นคุณแม่ป้ายแดงแล้วล่ะค่ะสำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ที่ตั้งแต่สาวเจนนี่ตั้งครรภ์ยิวฉัตรมงคลสามีก็คอยดูแลเอาใจใส่สาวเจนนี่เป็นอย่างดี พร้อมทั้งสาวเจนนี่ยังได้ออกมาเฉลยด้วยว่าเธอได้ลูกสาว และได้ตั้งชื่อว่าน้องยูจีนอีกด้วย ซึ่งเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2564 ที่ผ่านมา สาวเจนนี่ยังได้ออกมาเผยภาพบ้านหลังใหม่ ที่เจ้าตัวได้ทุ่มเงินสดซื้อกว่า 15 ล้านบาท เป็นของขวัญต้อนรับลูกสาว พร้อมกับเจ้าตัวยังได้เผยว่าบ้านหลังแรกในกรุงเทพ คุณแม่กับคุณพ่อซื้อไว้เป็นของขวัญให้ลูกสาวคนแรกนะคะและล่าสุดแม่เกตุคุณแม่ของเจนนี่ยังได้ออกมาโพสต์ภาพบ้านหลังดังกล่าว พร้อมกับเล่าเรื่องราวของเจนนี่ว่าเล่าเรื่องของเด็กคนหนึ่งให้ฟังค่ะ เด็กคนนี้เป็นลูกของแม่เอง ตอนนั้นอายุ 10 ขวบ ก็เริ่มทำงานที่ได้เงินเป็นล้านตั้งแต่จาก 10-20 บาท ลูกคนนี้ทำหมด ขอให้ได้เงินมาช่วยครอบครัว ทำทุกอย่างไม่เคยปฏิเสธงานเลย สู้ทุกอย่างเพื่อแม่เพื่อน้องมาโดยตลอด เด็กคนนี้เรียนหนังสือเก่ง เอาสีมาให้แม่ตลอด แม่ไม่เคยหนักใจกับเด็กคนนี้เลย พอร้องเพลงงานเลี้ยงได้ ก็จะไปร้องเพลงงานเลี้ยงตลอด โตขึ้นมาเป็นนักร้องทำหมดค่ะ แม่ค้าขายกล้วยทอด แม่ค้าน้ำ แม่ค้ายำ แม่ค้ารองเท้า แม่ค้าผ้า แม่ค้าตุ้มหู แม่ค้าผลไม้ เป็นให้ทุกอย่างให้ครอบครัว ถึงได้เป็นเจนนี่ในทุกวันนี้ อดทนขยันต่อสู้ อดมื้อกินมื้อ เจออะไรมากมายแต่ไม่เคยถอย เดินหน้าต่อเพื่อแม่เพื่อน้อง ยิ่งโตยิ่งหาเงินเก่ง เป็นผู้หญิงที่ทำงานหลายอย่าง หลายๆหน้าที่ ควบคู่กันไปในเวลาหลายปี กว่าจะได้เงินมามันไม่ง่ายเลย ผู้หญิงคนนี้ทำงานไม่เคยหยุดพัก จนทุกวันนี้แม่ต้องบอกเลยว่าหยุดบ้างนะลูก แม่ขอร้องนะ แต่ทุกอย่างก็สอนให้เรารู้ว่าความขยันอดทน พามาถึงความสุขความสำเร็จ กว่าจะได้บ้านหลังนี้มาเหนื่อยมากๆ ขอบใจลูกสาวคนนี้มาก ที่ทำให้แม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้ บ้านหลังนี้ขอให้ลูกอยู่เย็นเป็นสุขกับบ้านหลังนี้